ภมาจยันตุเทวาจละตละวิสเมยกคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจนังสาทโมเมสุนันตุ ธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธรรมัสสวนกาโล อายัมปทันตานะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวามือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้ว ยกขึ้นเหนือในระหว่างคิ้วประนมก้มกราบนมัสการ ข้าพเจ้าจะขอรำลึกถึงในการสรรเสริญเจริญพระคุณถึงคุณพระบิดรยี่สิบเอ็ด คุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้า ห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณพระอาจารย์สิบทัศคุณพระอุปชฌาย์คุณพระ กรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณพระธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบสี่คุณอักขระสามสิบสามคุณอัศวาส คุณปัสสวาสคุณมิตรสวาสคุณพระดวงแก้วสามประการ คุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมกัน เป็นคุณพระนวโลกุตระธรรมเก้าอสังวิสุโลปุสปุภะ ด้วยเดชาข้าพระพุทธเจ้าจะขอทำการสิ่งใด ขอจงให้ประสิทธิ์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีปลายโกฏคุณพระฤาษีพิลาภคุณพระฤาษีทุรวาท คุณพระฤาษีหน้าเนื้อคุณพระฤาษีหน้าวัว คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีอิสิกลายกะ คุณพระฤาษีจตุทิพยเนตรคุณพระฤาษีพิโรธคุณพระฤาษีสิงคอน คุณพระฤาษีกรกฎคุณพระฤาษีทั้งหมด ที่มีฤทธิ์ทั้งร้อยแปดพระองค์อันทรงฤทธา ทั้งคุณพระนเรศวรคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหม คุณพระยมคุณพระกาลคุณพระนารายณ์อวตาร คุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีคุณพระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลีอันเป็นที่เคารพนับ